ดิวกราว Everything by everyone newgale dot com c b u s dot com present The Visitor อ่ะแป๊บแป๊บแป๊บรู้สึกว่า โอเคก็ สวัสดีนะกบน้อยเออใครปุกุใครปุกุอืมไม่มีแล้วกูต่อต่อก็โอเคสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะก็อยู่กับผมนะจากเก่าข่าวประจำก็วันนี้ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรนะก็ มาเล่นเกมมันชื่ออะไรเอ่อแป๊บผมขอปรับจอนิดนิดเล็กน้อย ชื่อเกมว่า อ่า The Visitor นะวิวิวิ The Visitor Sitter โอเคช่างมัน นะผมไม่รู้กันมันคือมันบอกว่าเป็นเกม horror ก็ไม่รู้มันมันเป็น horror ยังไง นะก็ลองเล่นแต่ก่อนที่จะมันเป็นเกม horror นั้นก็ต้อง Will I be like for chaser I will love can't say I will never let you go ดู สวัสดีกบน้อยเอ๊ะไอ้ปุกกุไอ้ปุกไม่มีอืมกูต่อต่อ นกน้อย นกปีกกับมือ จะหาเลยเช็ค เช็ค อะไรเนี่ยอืม ดูจากรูปทรงนี่มันอะไรกัน ผมมองไม่ค่อยชัดเลยไม่ค่อยชัดเจนและแจ่มแจ้งเท่าไหร่เป็นเกมบนเว็บนะเป็นเกมแฟลช ดีดาบเปล่าได้ผมโดยส่งอันนี้อะไร อ๋อมันเป็นอุกกาบาตที่ร่วงมาเอ๊ะไม่มีใครเรียก ก็จะกิ่งไม้ตกหน้า เฮ้ยหนอนนี่ว่ะมันหนอนชาเขียว ไม่ใช่ชาเขียวนี่มันเป็นตัวชมพูชมพูแป๊บไม้ผมติดเออโอเคไม้ติดนะไม้ติดซิว่าเสียงมันจะดังด้วย <coughs> เฮ้ยกบน้อย แดกไหมอือหือรสชาติเรียกแบบว่าโกโก้คันโอ้โห <laughs> นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย นะเห็นยังไงต่อ นกน้อย นกน้อยก็บินมาเดียวดายไปไหนอ่ะอ๋อเอาอาหารให้ลูกเอ้ยเนี่ยทำอะไรต่อ มันมีมดอยู่ตรงต้นไม้ฮะเห็นยึกยือยึกยืออยู่ เราไปไหนต่อ เอ่อสวัสดีนะเราเอง ไปไหนต่อ คลิกรัวๆตรงนี้ไม่ใช่ นี่เออนี่ไง แล้วไงต่อ นี่เบ็ดตกปลานึกว่าดาบโอ้ นี่ แล้วไงต่อ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย นกน้อย คอยบินมาเดียวดาย เฮ้ย นี่ไง ฮัลโหล แป๊บ ต้องหาจังหวะนี้เปล่า เอาใหม่ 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 เฮ้ย เอาใหม่ ขึ้นมานี่ ไปนู่นทำไม กลับมา นี่เหมือนมาเล่นกับปลาเลย เล่นเกมตกปลาอยู่ตอนนี้ ไปนู่น ปลาบอก เอื้อ ทำไมเอาไม่ขึ้นอ่ะ ฮะ ฮัลโหล อืม กินดี อ๋อ ต้องมาอยู่นี่ก่อน เฮ้อ เต็มกระจกเลย สวัสดีนะแมวน้อย เฮ้ย มองหน้ากูทำไม มองหน้ากูทำไม หน้ากูตากูดีมากเลยนะ สวัสดีเหมียว สวัสดีเหมียว เฮ้ย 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 พอเหอะ เฮ้ยจะ เออ เฮ้ย อืม เข้าปิดประตูได้ไหม ไม่ได้ ล่วง ทางไหนดี ทางไหนดี เออ เออ Where I go where where I should go อย่าแดกกู อย่าแดก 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 สวัสดีจ้า เฮ้ย เฮ้ยจะ เฮ้ยจะ เป็นไรอยู่เนี่ยแมว หางนี่ก็ดิกอยู่ได้ อืม ลองหาจุด เฮ้ย วู้ เออ ดี ดี ผมว่าเสียงเกมมันดังไปนิดนึง เฮ้ยจะ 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 เล่นอะไรวะเนี่ย วู้ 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 ไม่ทำอะไร ไปทีละขั้น ทีละขั้น และก็ทีละขั้น อืม เอามา มันให้กูทำอะไรวะเนี่ย แฮะแฮะ โดดอยู่เลย อาจจะเอ้าได้สักที แล้วไงต่อ อี ว้า นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย เงิบเลย แล้วเข้าประตูไง แม่มีมือด้วย อืมมีมีป้ามีป้าแก่ๆโง่ๆยืนอยู่คนหนึ่งนะแล้วก็มีหมา เออมีมียิงฟางใส่ด้วย ส้ม เปิดฝาใส่ส้มมับ ปั่นอัตโนมัติมีอะไรบ้าง มีมีด ฮ่าหน้าต่าง มีดนี่เป็นก้อนหลังกายจ้ะ ป้าไปโดด เฮ้น้ำหกครับ ทำยังไงวะ เอานี้ใส่ปั่นเปิด เปิดน้ำ เอื้อ อ้าว เออเอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ เงียบปั่น วับ วับน้ำเปิดมีดตกจึกเอื้อตายเว้ย ไปเลยเจ้าหนอนน้อยเดินหน้าไปเต็มกำลังเดินหน้าไปดิวะ หมา เอ่อ how to go เฮ้ย นี่โอ้โหเรียกกันสไปเดอร์แมน ดีดี ไปยังไงวะเฮ้ย อ๋อแล้วไงต่อวะ โว้ว ชวบ และก่อนนะที่บ้านนะมีพ่อนอนอ้าปากนะแล้วก็มีลูกหลับอยู่ด้านล่างนะแล้วเราอยู่ไหนวะเนี่ย ฮัลโหลฉันอยู่ไหน นกน้อยสวัสดีจ้าไอ้นกนี่อีกแล้วเหรอ โอ้เสื้อ พลังจิตนะ เออเราอยู่ไหนตอนนี้เฮ้ยปลาน้อย สวัสดีนะฉันคือปลาฉันอยู่ในตู้นี้มาเป็นเวลายาวนานมากแล้วอะ พาฉันออกไปหน่อยดิ เอ้ยนี่ไงเราอยู่นี่เออ เฮ้ยจะ อือหือ ฉันออกมาได้แล้วฉันในร่างของตัวเฮียอะไรก็ไม่รู้ <laughs> อ้าวนกไปไหน ตกใจปลาขนาดนั้นน่ะเหรอ นั่น น้ำหกอ๋ออาหารนกไม่ใช่น้ำนี่นี่นี่พลังลำแสงกูตา วู้ยังกับแส้สายฟ้า หลบไปเสื้อฮะแล้วมันก็จะมากินข้าวทำการแดกแม่ง ก็ใช้ได้อยู่นะรู้สึกจะเป็นไข้หวัดนกกันเนี่ย เราจะไปทางไหนต่อดีแล้วอยากรู้สภาพเป็นไงบ้าง อ้าปากอยู่ได้ลุง เออ เออออกมาจากนี่โอ้โห โคตรเท่เลย เข้าป่าครับ โอ้ my god โอ้โหมันยิ่งกว่ากบนะเนี่ย อันนี้นะเป็นพี่ชายนะ สวัสดี แป๊บกูสตันอือหือ อือหือ เฮ้ย เขียดบายแซดเป็นสปอนเซอร์โดยนิวกาวนะก็ อืม โอเคนะ ก็เกมนี้ก็จบแล้วนะจบแบบงงๆกันเลยเชียวนะที่รู้คือตอนจบแม่ง เราเป็นตอนแรกมาถือเป็นตัวนี้อ่ะมันมาตายตรงนี้ป่ะโอเคนะเกมนี้ใครจะเล่นก็เดี๋ยวผมเอาลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันนะ ก็เล่นหนุกดุกดีเล่นไปแค่สิบนาทีกว่าๆ <laughs> นะครับก็ อย่าลืมกดไลค์ and Subscribe นะอย่าลืมจูโรปี้เกมแท้ถูกลิขสิทธิ์ข่าวสารวงการเกมนะจ๊ะส่ง fan art มาได้นะไม่จะเกมไปตอนนี้ก็มีคนส่งมาแล้วตูมไรเดอร์แต่ผมยังไม่เอาลงเลย <laughs> นะจ๊ะก็ อย่าลืมทำการบ้านกันด้วยนะ <laughs> อ่านหนังสือกันด้วยเล่นดูผม cast เสร็จแล้วไม่ก็เล่นเกมกันเสร็จแล้วนะอีเจอใน part หน้า อย่าลืมกดไลค์ and Subscribe นะครับ Goodbye เชียร์วู้ฮู้ ตึ๊ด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